สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดู นี่เลย ขาตั้งโทรศัพท์ไม่ใช่ขาตั้งโทรศัพท์สิขายึดโทรศัพท์ใส่ขอบโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นขอบโต๊ะหรือขอบเตียงที่เรานอนนะครับสมมุติว่าอ่ะวันหนึ่งเราเล่นโทรศัพท์มือถืองี้ เราดูซีรีส์ใช่ไหมเราขี้เกียจถือเราต้องการให้มัน ตั้งอยู่งี้ โดยที่เรานอนนะครับผมขาตั้งตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำอาหารทำช่อง YouTube สอนทำอาหารหรือว่าจะเป็นการรีวิวอาหารหรือว่าอะไรต่างๆที่ยังใช้สมาร์ทโฟนเป็นการถ่ายทำอยู่แบบถ่ายมุมข้างบนแบบนี้นะครับผม ขาตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันจะเป็นแบบไหนลักษณะท่าทางมันจะเป็นแบบไหนในขาตั้งโทรศัพท์ตัวนี้อ่ะตอนนี้ผมไม่ให้เห็นหน้าผมนะ ผมก็จะแกะออกก่อนอ่ะ คัตเตอร์ไม่ค่อยเข้า Made in China อย่างดีครับผมของแท้ต้อง Made in China <laughs> ของแท้จากจีนเอางี้ดีกว่า นี่เลยกล่องเปล่าครับไม่มีอะไรละอ่ะไม่มีอะไรละ ทีนี้ก็จะได้ขายึดโทรศัพท์นะ อ่ะก็แกะออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับยืดได้นะก็ตัวนี้ก็จะยืดได้แบบนี้ ต้องเอามาคีบโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้ อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ยึดกับขอบโต๊ะนะ ก็จะเป็นตัวที่ยึดกับขอบโต๊ะใครที่เคยใช้ไมค์พวก หนีบขอบโต๊ะก็จะเคยเห็นนะครับผมมันคุ้นๆตาอยู่นะก็ประมาณนี้ก็ถ่างออกนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ครับขาตั้งในไฮไลท์นะครับขาตั้งนะครับตัวนี้นะฮะ ก็จะมีความ สูงในระดับหนึ่งนะฮะตัวนี้ครับเดี๋ยวผม จะถ่ายมุมไกลให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาประกอบก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับอันนี้เอาไว้ลองนะอันนี้เอาไว้ลอง ตรงนี้เอาไว้ลองตรงนี้ เนี่ยเพื่อป้องกันขอบโต๊ะเรานะครับนะเราก็แกะออกเลย นะมันเป็นกระดาษกาวมันเป็นกาวนะครับผมก็ให้เราแปะให้มันเสมอหน้าตรงนี้นะครับอ่ะก็แปะใส่แบบนี้เลยนะครับเผื่อว่าขอบโต๊ะเราจะไม่ได้สึกนะครับผมอ่ะแปะเข้าไปดีๆ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ นี่เลยยืดไอ้เจ้าตัวนี้ออกมาไอ้ตัวเป็นกลมๆเนี่ยก็เอาตัวนี้เข้าไปก็หมุนออก โอเคก็เอานี้เข้าไปก่อนนะตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็เอาตัวนี้สวมลงไป ปึ้ง หมุนรัดให้แน่น ขันให้แน่นเลย หลังจากหมุนปึ๊บแน่นแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮึบ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับยืดออกตัวนี้ก็จะเป็นตรงที่เรายึดกับโต๊ะนะครับให้เราตัว เราจะหันขาไปตรงไหนเขาเรียกว่าไงตรงสปริงเนี่ยให้มันตรงกับด้านนี้ ส่งเข้าไปเลยนะครับส่งเข้าไปเลย เอาแน่นๆนะส่งเข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นๆ ผมแป๊บนึง แน่นอยู่นะเดี๋ยวขันน็อตเอาก่อน เอาเข้าไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลาผมรีวิวอะไรเนี่ยแบบว่ามุมกล้องมันก็จะไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่เพราะว่าปกติมุมกล้องมันต้องอยู่ข้างบนนะอันนี้ผมมีกล้องตัวเดียวก็เลยแบบ รีวิวทุลักทุเลไปหน่อยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราคลายตรงนี้ออกที่ยึดออกนะครับ โอเคตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับโอเค ทีนี้เราพร้อมแล้วใช่ไหมครับเราก็ขันใส่ขอบโต๊ะเลย บ้านผมเรียกขันนะทุกคนเรียกยึดก็ได้ <laughs> หมุนใส่ขอบโต๊ะอย่างนี้นะครับก็ หมุนให้แน่นเลยนะครับเอาเท่าที่ควรนะครับเท่าที่น้ำหนักโทรศัพท์เรามีเอาละทีนี้ก็จะหมุนได้แบบนี้ หมุนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาหมุนก็อย่ายึดแน่นเท่าไหร่นะครับผมก็เวลาเราหมุนได้องศาแล้วเราก็ อันนี้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้แหละครับตรงนี้ก็จะหมุนได้ ทีนี้เราก็ลอง ฮึบ เห็นไหมฮะ หนีบโทรศัพท์ทีนี้นะครับเวลาเราดูซีรีส์ดูหนังหรืออะไรเราก็นอนดูเลยนะครับอันนี้ผมเอาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมนะครับเผื่อว่าทีนี้เวลาจะดูจริงมันต้องหนีบขอบตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็หันโทรศัพท์เข้าหาตัวเองนะครับทีนี้ผมจะลองหนีบขอบทางนี้ให้ดูนะครับเอาละทีนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็แบบว่า เวลาใคร stream เกมก็ได้นะครับเวลาใคร stream เกมหรือว่าไม่มีจอคอม2จอแบบของผมไว้อ่านแชทอะไรเงี้ยก็โทรศัพท์มือถือไปอ่านแชทอย่างนี้ก็ได้นะครับเก๋ดีนะฮะ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถ เห็นไหมฮะตรงนี้ขยับได้นะ จะแบบนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะ โอเคก็ความสูงก็ระดับหนึ่งนะครับความสูงก็ระดับหนึ่งประมาณนี้นะฮะ ก็กำลังดี เอาขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เวลาเราถ่ายอาหารหรือว่าถ่ายทำอะไรก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปสั่งซื้อใน Lazada ได้อันนี้นะครับทุกคนก็อย่าว่าผมเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็คือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมซื้อมาใช้เองนะครับผมก็รีวิวให้ดูใครสนใจก็ลองไปหาใน Lazada ได้นะครับปกติผมก็สั่งของใน Lazada อยู่แล้วนะครับก็ลองพิมพ์ใน Google ก็ได้ขาตั้งกล้องแบบยึดขอบโต๊ะอะไรแบบนี้ก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับผมนะโอเคนะครับทุกคนสำหรับ ขาตั้งโทรศัพท์ยึดขอบโต๊ะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็เวลานอนดูซีรีส์นะครับผมก็เอาไปหนีบใส่ขอบเตียงเอาไว้บนหัวแล้วก็โยงมาดูแบบสบายๆชิวๆได้นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปพร้อมเจ้าขาตั้งโทรศัพท์ตัวนี้ตั้งขอบโต๊ะตัวนี้นะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ